ลัคนาราศีตุลมีดาวราหูย้ายพบการเปลี่ยนแปลง เรามาดูแบบเจาะลึกถึงพื้นดวงเกิดดาวกระทบดาวแม่นยำชัดเจนกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านกับชาวลัคนาราศีตุลครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าดาวราหูย้าย สิบเจ็ด ตุลาคมนี้แล้วนะครับ ไปจนถึง ห้า พฤษภาคมปี หกแปด ครับ แน่นอนครับชาวตุลพ้นโพยภัยครับดาวราหูย้ายจากการเล็งลัคนานะครับเข้าภพอริไปเรียบร้อยแล้วนะครับและอาจารย์ก็ได้ทำคลิปหน้าปกแบบนี้นะครับดูเจาะลึกตามวันเกิดอาทิตย์จันทร์อังคารพุธครับใครยังไม่ฟังฝากลิงก์มุมขวาบนเข้าไปฟังกันได้นะครับและมาฟังคลิปนี้ต่อเอาความหมายมารวมกันจะแม่นยำชัดเจนที่ช่องนี้ช่องเดียวเลยครับอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยนะครับ คือจะบอกว่านอกจากเข้าภพอริแล้วเนี่ยยังมีการเปลี่ยนแปลงแบบอื่นด้วยครับ คือดูว่าดาวราหูที่จรมาเจอดาวอะไรในพื้นดวงเกิดเราครับก็จะยิ่งแม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ อาจารย์แนะนำนะครับใครยังไม่รู้ไปผูกดวงตามนี้เลยนะครับตามเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตนะครับเราก็ดูว่าช่องตุลข้างล่างเนี่ยครับลอลิงเห็นไหมครับตัวเราอ่าอย่างนี้ถูกต้องนะครับแล้วเราก็ไปดูช่องราศีมีนครับ นี่ครับถ้ามีดาวอาทิตย์ เลขหนึ่งดาวพุธเลขสี่ดาวพฤหัสเลขห้าอย่างเงี้ยครับอ่าแล้วอาจารย์พูดถึงดาวสามดวงนี้ก็จะเป็นความหมายของเราอย่างแท้จริงไงครับนะถ้าใครไม่มีก็เอาความหมายแรกได้เลยถ้าใครมีก็เนี่ยมาฟังกันได้เลยนะครับ เริ่มเลยนะครับดาวอาทิตย์สถิตราศีมีนตั้งแต่เกิดครับก็แน่นอนก็ต้องเกิดกลางเดือนมีนาถึงกลางเดือนเมษาเกิดช่วงเย็นๆหน่อยนะครับอาทิตย์เลยไปสถิตตรงนี้อาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะนะครับ แล้วราหูเข้ามาเนี่ยเป็นคู่ศัตรูนะครับแสดงว่า เป็นปีที่ไม่แนะนำในการเสี่ยงโชคนะครับ อ่ามีเกณฑ์จะได้ยากครับเจอคู่ศัตรูนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง play safe นะไม่ต้องเล่นเยอะสองอาทิตย์เจอราหูมักจะได้เดินทางบ่อยขึ้นชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ติดที่ครับถ้าเกิดเรื่องราวเหล่านี้ไปได้เลยครับไปแล้วดีหรือบางทีต้องไปบุกเบิกไปเริ่มต้นใหม่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายการงานอะไรเนี่ยได้หมดเหมือนกันนะครับเพราะราหูเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงไงครับเห็นไหมพอมาเจอดาวอาทิตย์เนี่ยถ้าเป็นไปตามนี้ไม่ต้องตกใจนะไปเลยครับไปแล้วจะดีเพราะอย่างไรก็ตามดาวพฤหัสบดีครับยังเล็งลัคนาได้ทั้งราชาโชคและอุดมเกณฑ์ให้คุณเราอยู่นะครับตรงนี้แต่จะเริ่มนะครับหลังสิบเจ็ดตุลานะเห็นไหมแต่ละคนจะเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับว่ามันเจาะลึกละเอียดมากยิ่งขึ้นครับ ต่อมาครับดาวจันทร์สถิตราศีมีนครับเมื่อผูกดวงมาแล้วและราหูจรมาเจอครับสองแปดครับ พระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะการงานของชาวตุลครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ไว้เลยว่าจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้าย เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยได้หมดครับแต่ดูแล้วมีการเปลี่ยนเรื่องงานเนี่ยเด่นสุดๆเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องปรับตามรูปดาวหรือจัดโต๊ะทำงานใหม่อะไรอย่างนี้นะครับหรือลักษณะงานเนี่ย ไปสัมพันธ์กับพระราหูคืออะไรออนไลน์มากยิ่งขึ้น กลางคืนต้องเอางานมาทำมากขึ้นอ่าอันเนี้ยทำไปเลยทำแล้วจะดีแต่ก็ออกแนวบุกเบิก หน่อยนะครับเพราะว่าไปลอยอยู่ในเรือนอลิไง อลิมันจะต้องเริ่มต้นใหม่อ่ะต้องเหนื่อยอ่ะอ่าเหนื่อยแต่คุ้มครับเพราะจันทร์กับพระราหูเป็นคู่สมพลทำให้เราได้ พลังหรือผลตอบรับอันยิ่งใหญ่ครับนะอันนี้รู้ไว้เลยอืม นะนี่ให้รู้ไว้แล้วสองถ้าจะมีเรื่องต้องลงทุนเป็นหนี้เป็นสินกู้ยืมเครดิตดีอันนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะก็ได้คู่เครดิตไงครับถ้าใครจะมีโปรเจกต์จะไปกู้ทำธุรกิจซื้อบ้านซื้อรถอ่าอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ได้สมหวังแน่นอนนะและดอกเบี้ยพิเศษดอกเบี้ยดีด้วยอะไรแบบนี้นะ นะอันนี้ก็ฝากไว้ถ้าใครมีดาวจันทร์อยู่ตรงนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ต่อมาเป็นดาวอังคารครับสถิตราศีมีนครับอังคารเป็นดาวการเงินและดาวคนรักอาจจะพูดเรื่องเงินก็แปลว่าอะไรเงินทองต้องมีการแปรรูปอีกแล้วนะครับเปลี่ยนแปลงรูปแบบการหาเงินจากเงินสดเป็นเงินโอนก็ได้สแกน คิว อาร์ Code หรือเป็น Digital Wallet ในอนาคต มีหมดนะครับ หรือการได้เงิน เห็นไหมที่ผ่านมาได้จากงานนี้แต่ก็ไปได้อีกงานหนึ่งเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยหรือไปทำผ่านโลกออนไลน์แล้วได้ตังค์เยอะ เพราะว่าอังคารกับราหูเป็นคู่ธาตุลม ลมก็แปลว่าคู่มิตรนะครับมาเสริมแต่ถ้าเกิดลมมันก็พัด มาเร็วไปเร็วนะเพราะนั้นทำอะไรต้องแคล่วคล่องว่องไวหรือเงินไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะพัดกลับมานะมันจะมีเงินเข้าเงินออกเงินสะพัดแล้วกันใช้คำนี้ว่าเงินคึกคักอ่าบริหารจัดการให้ดีหรือจะได้เงินมาแปรรูปทรัพย์สินอีกหน่อยนึงเพราะต้องเปลี่ยนไงเช่นเก็บในรูปกองทุนเอ่ย บ้านรถที่ดินทองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนถ้าเป็นเรื่องคนรักถ้าใช่เดี๋ยวก็ประคับประคองก็จะผ่านได้แต่ถ้าไม่ใช่ก็มีเกณฑ์จบแล้วก็เจอคนใหม่นะครับตรงนี้ อ่านี่ก็เป็นตามสเต็ปเลยนะครับอ่าหรือบางครั้งก็จะเป็นอารมณ์ อังคารราหูคู่ท่านทักมักแย่งรักเสพสุขคู่ของเขาครับก็ระวังเรื่องมือที่สามหน่อยทั้งตัวเราอย่าไปเผลอนอกใจหรือ แฟนเราอะไรเงี้ยก็ อย่าไปมีคนอื่นนะครับก็จะไม่ดีนะครับอ่าให้รู้ไว้นะครับ ต่อมาเป็นดาวพุธกันบ้างครับสถิตราศีมีนครับโอ้อันนี้เข้าเข้าเกณฑ์ก็เรียกพุธอันธพาลวิวาทราหูครับระวังจะมีคดีความระวังจะมีการขัดแย้ง อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องหมายความว่าจะพูดจะโพสอะไรเนี่ยช่วงนี้ต้องตรวจสอบให้ดีเอกสารสัญญาปีสองปีนี้ต้องหาคนมาช่วยตรวจนะครับและจะผ่านได้นะแต่ก็ดีสำหรับคนที่เป็นทนายความ อะไรอย่างเงี้ยหรือมีปัญหาก่อนแล้วจะดีไปแก้ปัญหาไปพูดเพื่อแก้ปัญหาเยอะๆไปที่ปรึกษาเป็น consult ก็จะโดดเด่น นะครับ นะทุกอย่างมีบวกมีลบแต่ผมก็ต้องฝากกันแหละว่าเออจะไปซื้ออะไรหรือจะคุยกับใครคิดให้ดีอย่าไปเล่าอะไรเยอะเดี๋ยวเขาจะเอามาเมาส์เอามานินทาหักหลังเรา หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยอาจจะมาหาเราชุกเลยเพราะนั้นเบอร์แปลกๆใช่ไหมแล้วก็ข้อความแปลกๆหรือเขาแจ้งอะไรมาไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจโอ้โหรีบทำตามเขาเดี๋ยวเงินหาย ก้อนใหญ่เลยนะครับเห็นไหมถ้าเราไม่รับไม่ไม่ไม่ทำอะไรก็ไม่ไม่โดนไง เออนะโพสต์ก็โพสต์แต่เรื่องราวดีๆบวกๆคิดดีทำดีพูดดีไม่ประมาท ในเรื่องการสื่อสารเนี่ยรับรองมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับฝากไว้ด้วยแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับตรงนี้ ต่อมาเป็นดาวพฤหัสเดิมครับอยู่ราศีมีนครับ อ่าแล้วเรียกว่าพฤหัสกับราหูเนี่ยเขาเรียกคู่ค้าขายนะอ่าสมมติถ้าจะมีเกณฑ์ ได้ทำธุรกิจค้าขายแบ่งผลกำไรกันก็ได้คนละครึ่งครึ่งฮับฮับหรือสองเราไปลงทุนในโลกออนไลน์ไป boost post อ่าก็ทำได้อีกนี่ก็ทำได้หมดนะครับ หรือจะเกี่ยวข้องกับเจ้านายใหม่หัวหน้าคนใหม่งานใหม่ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ถึงเวลาเขาสู่สุคติอายุ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วอะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับตรงนี้เออให้รู้ไว้ หรือทีมงานใหม่ลูกน้องใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ได้ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ระวังหน่อยนะจะไปนับถืออะไร ไปศรัทธาอะไรใช้สติปัญญาไต่ตองให้ถ้วนถี่ครับเพราะไม่งั้นจะไปเจอลัทธิอะไรแปลกๆมาหลอกโอ้โหแล้วก็ เล่นเอาจนหมดตัว หรือไปทำเสน่ห์แล้วสุดท้ายโดนซะเองอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เพราะนั้นเดินสายกลางดีที่สุดนะครับ นะนับถือพระพุทธเจ้าเนี่ยแหละสวดมนต์นั่งสมาธิแค่นี้พอแล้วนะครับตรงนี้ นะแล้วก็ทำบุญต่างๆนะมีฝากไว้ด้วย ต่อมาครับเป็นดาวศุกร์กันบ้างครับนี่ดาวประจำตัวเราเลยนะครับดาวศุกร์เลขหกแสดงว่าราหูมาทับเราก็แปลว่าจะได้เปลี่ยนแปลงใหม่ทัศนิทัศนคติมุมมอง vision ทรงผมที่อยู่บ้าน งานคือได้หมดอ่ะเพราะมันเป็นตัวเราไงจะเปลี่ยนอะไรก็ได้ เปลี่ยนมือถือใหม่อ่านี่ก็ได้แต่เสื้อผ้าใหม่งานใหม่ ความคิดอะไรใหม่ๆหรือไปทำโลกออนไลน์มากขึ้นก็ยิ่งดีนอนดึกเพิ่มขึ้นแต่มีงานทำได้ตังค์อ่านี่โอเค นะครับแต่ก็ฝากหน่อยนะ ศุกร์กับราหูเขาเรียกลุ่มหลงมัวเมาอ่ะ อย่าไปหลงอะไรที่มันไม่ดีนะเช่นติดผู้หญิงติดผู้ชายติดยาเสพติดติดการพนัน ที่มันไร้สาระที่มันไม่ทำให้เราพัฒนาตนเองอันนี้ไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะติดหรือมีใครมาชวนออกแนวเทาๆแนวไม่ดีเนี่ยก็รีบออกมาไม่ต้องเข้าไปลองเลยนะ อ่าแล้วก็ให้มี passion เกี่ยวเรื่องการพัฒนาตนเองการทำธุรกิจหาเงินหาทองด้วยวิธีที่สุจริตอย่างเงี้ยเราจะประสบความสำเร็จได้ นะเพราะฉะนั้นให้คิดอย่างนี้นะอย่าไป หวังรวยทางลัดนะดวงอย่างนี้นี่โดนจับติดคุกได้เลยนะครับนะผมบอกกันตรงๆเลยนะฝากไว้ด้วยขอให้เป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี อ่าต่อมาครับนี่แหละครับดีที่สุดแล้วนะครับถ้ามีใครเกิดนะครับดาวเสาร์สถิตอยู่ตรงนี้ครับ เสาร์กับราหูเป็นคู่มิตรคู่โชคใหญ่ครับ บอกไว้เลยนะเพราะฉะนั้นเราจะได้โชคใหญ่แล้วนะ พิคาวนะโชคใหญ่ในชนะสาพระเสาร์ต้องราหูลาสุริยาต้องคูเป็นคู่คงปีนี้จะเกิดโชคใหญ่ดังประสงค์ครับ นะเท่าที่ผมดูเนี่ย มีปีสองเกิดสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี่อันนี้ช็อตแรกนะครับที่ ที่จะมีดาวเสาร์เกิดอยู่ตรงนี้นะดูที่เป็นของเราหรือเปล่านะครับแล้วก็ ช็อตที่สองครับ อันนี้อายุเยอะหน่อยแล้วนะครับสิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบครับถึงสิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยสิบสองครับ นี่ก็ห้าสิบกว่าแล้วล่ะครับนะถ้ามีดาวเสาร์ราหูอยู่นี้ถือว่าดีมากครับหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีการบุกเบิกเริ่มต้นใหม่ทำธุรกิจอะไรใหม่ๆครับได้ผลตอบแทนคุ้มค่ารวยถล่มทลาย เอออย่างนี้ยินดีด้วยเลยนะครับนะฝากไว้เลยนะใครมีดาวเสาร์อยู่นี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ ต่อมาครับดาวราหูสถิตราศีมีนกันบ้างครับ ราหูทับราหูครับราหูเจ้าเรือนปุตตะปุตตะอริครับเปลี่ยนแปลงทีมงานใหม่บริวารใหม่พนักงานใหม่ไปเลย จะดีนะครับสองลูกเราก็มีสิทธิ์จะไปเรียนไกลขึ้นห่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือดูแลลูกให้ดีๆไม่งั้นเดี๋ยวลูก ไปติดยาไปติดการพนันไปติดอะไรมันเสียผู้เสียคนหรือไปยิงคนแล้วมัน เนี่ยทำให้มันไม่ดีอะครับต่อสังคมเพราะนั้นก็ดูแลเลี้ยงดูให้ความรู้ความเข้าใจกับบุตรหลานบริวารของท่านด้วยครับจะเป็นการดีครับ ต่อมาครับ ดาวเกตสถิตราศีมีนอันนี้เป็นคู่เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วครับนะแสดงว่าเส้นแรงฝันแม่นลางสังหรณ์โป๊ะโป๊ะโป๊ะเปี้ยงเปี้ยงทายถูกโชคลาภมาอ่าอย่างนี้ก็ได้ไปไหว้ไปมูเยอะๆ เทพเทวาที่เราเคารพนับถือนะครับอันนี้ยิ่งดีเลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับดาวมฤตยูครับอยู่ราศีมีนครับแสดงว่าอายุยังไม่เยอะนะครับ ก็ ราหูจรมาเจอก็จะมีอะไรแบบปุบปับฉับพลันเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว นะครับอ่าถ้าเอาไปทำในแง่ของการที่ดีคือเกี่ยวกับเทคโนโลยีออนไลน์ความคิดได้เริ่มสร้างสรรค์ เนี่ยทำไปเลยครับจะประสบความสำเร็จอ่าแต่ถ้ายังยึดแบบเดิมๆบางทีอาจจะถึงทางตัน ก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีแหละนะครับถ้าทำอะไรให้ไวให้เร็วเนี่ย จะไม่ค่อยเจอปัญหาครับจะประสบความสำเร็จนี่คือทางแก้เลยนะครับก็หวังว่าทุกท่านนะจะใช้เป็นแนวทางนะเพราะผมบอกละเอียดเลยที่ช่องนี้ช่องเดียว นะแต่ถ้าใครอยากมาดูดวงแม่นๆครับดูดาวตอนเกิดวันที่เกิดรับดูดวงแบบเจาะลึกคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ครับแอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยครับทำตามที่ไลน์บอกได้เลยนะครับจะได้ดูไวมากครับภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาครับ ถ้าใครที่อยากจะฟังต่อก็ไปฟังให้จบครับจะมีบอกว่าดูแล้วได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรและยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลนี่ครับรับทำภาพดวงแล้วครับเราจะได้รู้ว่าเราลัคนาอะไรไปฟังลัคนาก็แม่นกว่าสอง ได้รู้ว่าดาวตอนเกิดอยู่ตรงไหนบ้าง เพราะอาจารย์จะมีคลิปเจาะลึกแบบนี้ทั้งสิบสองราศีไง เห็นไหมเราก็จะได้ผลประโยชน์ไปฟรีๆเลย และยิ่งถ้ามีบูชาติดตัวติดมือถือว่าดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยนะครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่
ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอน